ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆครับ พัดลมไอเย็นครับช่วยได้ครับ ตัวนี้ผมสั่งมาให้แม่ใช้ที่ร้านขายของนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ความสูง เจ็ดสิบสี่เซนติเมตรไม่รวมล้อนะครับ ความกว้าง สามสิบหก แล้วก็ความยาว สามสิบ ครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากครับ เป็นตัวบิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แล้วก็มีปุ่มไอเย็น แล้วก็ปุ่มสวิงครับ วิธีใช้ก็เปิดฝาใส่น้ำจากด้านบนนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มา อันนี้แถมเครื่องมือใส่ล้อมาด้วยนะครับ มีทั้งหมดสี่ล้อ แถมเจลให้สองกระปุก มีคู่มือการใช้ให้ครับ ตัวนี้ตั้งใจซื้อมาให้แม่ที่บ้านใช้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยครับ ดูจากอุณหภูมิพัดลมปกติครับ อุณหภูมิจากพัดลมปกตินะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปด อุณหภูมิสูงมากๆครับ สงสารคนแก่ครับ ผมเลยเลือกซื้อตัวนี้มาใช้ อุณหภูมิที่ช่วยให้ลดลงไปได้ถึง สอง องศากว่าเกือบสามเลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิด้านนอก โอ้โห